ดวงลัคนาราศีมังกรนะครับในเดือนมีนาคม 2567 นะ โอ้โหคิงเหรียญน่ะ โหเปิดตัวมาด้วยไพ่ เศรษฐีเลยอ่ะการเงินคุณ ดีนะครับแล้วก็ดีมากๆด้วย นะครับถ้าการเงินคุณแย่ในเดือนที่แล้วนะ เดือนนี้คือแบบปังการเงินปังเลยนะครับใครที่ทำธุรกิจขนาดใหญ่อยู่นะหรือไปพวกเสื้อผ้าแฟชั่นหรือว่าร้านอาหารอยู่นะตอนนี้คือ งานเยอะเนี่ย ได้ขยับขยายกิจการแน่นอนนะครับเปิดสาขาใหม่เพิ่มสาขาใหม่นะ ถ้าเกิดคุณจะไปกู้อ่ะเนี่ยอนุมัติมาได้เงินวงเงินเยอะด้วย นะครับ ชาวลัคนามังกร โอ้เงินเยอะมากๆอ่ะโอ้ยินดีด้วยนะครับส่วนเรื่องความรักให้ระวังรักซ้อน เนี่ยรักสามเศร้าต้องระวังดีๆนะคนโสดเนี่ยมีเกณฑ์จะเจอ พ่อม่ายที่เป็น โดยเฉพาะคุณผู้หญิงนะพ่อม่ายที่เป็น คนเจ้าชู้หน่อยเข้ามาเนี่ยต้องระวังนะครับให้ดูดีๆนะ เนี่ยธุรกิจมันได้ขยับขยายอ่ะ มันมีทุนแล้วไง นะใครที่ทำโลจิสติกนะครับหรือว่าการขนส่งส่งออกต่างๆนี่นะ นี่คืองานเดินหน้าเลยนะครับโอ้โหงานเดินหน้าแบบก้าวกระโดดเลยนะ พวก Grab นะครับ Kerry ก็ได้ Bolt อย่างเงี้ย นะครับ Flash ต่างๆ เนี่ยได้หมดเลยนะครับงานเดินหน้าธุรกิจเดินหน้านะครับ ความรักก็ดีด้วย แต่ต้องระวังนะเพราะว่าช่วงต้นเดือนก็ทักไปแล้วว่าคุณจะเจอคนเจ้าชู้เข้ามาเป็นรักซ้อนรักสามเศร้า แต่ความรักมันจะดีในช่วงท้ายๆช่วงปลายๆเดือนนะครับใครที่อยากมีลูกก็จะได้ลูกนะเนี่ย แต่ระวังนะสำหรับใครที่ไม่อยากจะมี เพราะมีเกณฑ์ตั้งครรภ์ท้องก่อนแต่ง นะอันนี้ก็ต้องระวังนะครับหนุ่มสาว ที่เพิ่งเจอกัน นะ ที่เพิ่งคบหากันยังไม่พร้อมนี่คือก็ต้องป้องกันดีๆนะครับ อาจจะมีบุตรโดยที่ยังไม่พร้อมเนี่ยอันนี้ก็ต้อง ระวังดีๆนะอันนี้คือจริงๆการตั้งครรภ์ก็เป็นเรื่องดีแหละแต่ว่าสำหรับถ้าใครพร้อมนะแต่ถ้าคุณไม่พร้อมนี่คือก็ต้อง ป้องกันกันให้ดีนะครับ นะชาวลัคนามังกร อย่าลืมนะครับว่า นี่เป็นการทำนายดวงโดยรวมนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นรายบุคคล พื้นดวงของแต่ละคนแตกต่างกันนะครับ ทายว่าดี ก็ใช่ว่าจะดีทุกคน ทายว่าร้ายก็ใช่ว่าจะร้ายทุกคน อะไรที่มันดีๆเนี่ย ก็ขอให้ซึมซับเข้าไป ส่วนอะไรที่มันไม่ดีก็ไม่ต้องไปจำใส่ใจนะครับดูไว้เพื่อเป็นแนวทางก็พอ